เมืองทุกคนนี้ พยัคฆภูมิพิสัย ไปตลาดนู้น สวัสดีพี่น้องมาเดินตลาด ตลาดกัน เดินตลาด พยัคฆภูมิ ลูกชายลูกชาย ซื้อขนมจีนไปทำน้ำยากินเหรอ พ่อบอสองอัน
พอบอสองอันบ่แม่นสิเอาอีกติ
ได้เลย ร้อยสี่สิบบาท มาเดินตลาดกันจ้า คนก็มีเรื่อยๆ ไป พาเดินตลาดพยัคฆภูมิ ตอนนี้มันสายแล้วนะทุกคน มีน้ำยาด้วย มีแมลงทอด คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ข้างในก็มีนะ เอาไปไว้รถก่อนดิล่ะ นี่
อันนี้
เอาปะ
อันนี้
สามสิบบาท
อันนี้ยี่สิบ
เหรอมีอยู่ปะ หมูอยู่ใส่ เข้ามาในตลาดกัน ตลาดสายแล้วเขาก็ไม่ค่อยมีของแหละ ไปเบิ่งข้างหุ่นปะ อันนั้นนี่ไงปลาร้าเอาไหม
แม่เลี้ยงค่ะยี่สิบห้าบาทพี่
ยี่สิบห้าบาท
อันนั้นแม่บุญล้ำเสือแดง
เท่าไหร่แม่บุญล้ำ
แม่เลี้ยง
หอมกระเทียม ผักสด
ได้ไหมคะ
คิดไม่ก็ได้เด้อ
จ้า
คิดไม่ก็ได้ไม่ต้อง
ห้าหกสิบห้าแปดสิบห้าเนาะค่ะ
เดินต่อเดินต่อพาเดินพาเดิน ตลาดพยัคฆภูมิอ่า
เนี่ยเพราะเราไปแต่สิบ
คนเยอะแยะเลย
เอาเลือดไก่ไปให้
นี่นี่นี่ มีบ่ มีเลือดไก่ป่ะจ๊ะ ฮะ
มีครับมี
อ่าอ่าอ่าอันนั้นเอาเลือดไก่ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นนั่นนี่ นี่ ลูกชิ้น
เอาจะก่อน
เอาสองก้อน
สอง
สองก้อนไปใส่น้ำยา
การใกล้ๆตรง
ถุงเท่าไหร่นี่
เจ็ดสิบบาท
ลูกชิ้น พยัคฆ์ ชิ้นเนื้อ เอาถุงหนึ่ง ตลาดใหญ่ ตลาดผักเยอะแยะเลย ก็เป็นโซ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 นแบบนี้แหละทุกคน แล้วก็ขายเสื้อผ้า ผ้า นี่ไงเอานี่ ร้านไหนนี่ เจ้าของเขาอยู่ไหน
โอ้สิบบาทจ้า ใส่เอาไปซื้อน้ำ
คืออะไรอ่ะ อ๋อลูกออสลูกออส นี่ไข่มดแดง อืมกองเท่าไหร่เนี่ย
กองละร้อยค่ะ
กองละร้อย สดใหม่
สองกระมัง
วนกลับมาที่เดิมแล้วทุกคน วนกลับมาที่เดิมแล้ว ซื้อข้าวสารฝั่งโน้น นู่น ตลาดใหญ่เหมือนกัน ขากลับแล้วทุกคน ซื้อข้าวสารด้วยทุกคนดู ข้าวเหนียว <laughs> ซื้อข้าวเหนียวไปไว้กิน เม็ดสวยๆ ไปกลับกันแล้ว เดินไปไม่รอเลย นี่ตลาด <laughs> มาที่ว่าการเนี่ย <laughs> นี่ที่ว่าการอำเภอพยัคฆภูมิ นี่ทุกคนไปก่อนเด้อเข้า ซื้อของเสร็จแล้วก็มานี่ต่อ <laughs> ไปละ สวัสดีค่ะ พามาชมเมืองพยัคฆ์ พยัคฆภูมิพิสัยนะคะ จังหวัดสารคาม